ความร่มเย็น ยังยืนคู่ฟ้าไกล และวิญญาณ ฝากร่างและหัวใจ เมื่อเราทุกหยด ชีวา นี่คือ ปณิธาน ขอเสียงปรบมือ
ไม่เคยฝันมาก่อนว่า ความดีที่ได้ทำไปนั้น
ที่ทุ่มเทและก็เสียสละเพื่อสังคมทั้งสิ้นนะครับ 77 ท่าน 4 ภูมิภาคอย่างเป็นทางการนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีรางวัลต้นแบบคนรุ่นใหม่แทนคุณแผ่นดินนะครับ คนไทยอาสา
คนภูไทย ภาพหนุ่มสาวเผ่าภูไทย ใบหน้าผากที่โหนกนูน คิ้วโก่งดั่งคันศร ส่ายเอวอ่อน
ทำดีอย่าได้มีวันหยุด ดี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  ดี
ซึ่งได้ทำความดีจนนาทีสุดท้ายของชีวิต เมื่อเร็วๆนี้ท่านคงได้รับทราบข่าวว่า ร้อยตำรวจตรีแชน วรงคไพศิษฐ์ ซึ่งเป็นรองสารวัตรชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดของจังหวัดนราธิวาส หน่วยปฏิบัติการพิเศษ หัวหน้าชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด เสียชีวิตเมื่อปี 2552 ครับ มารับที่เวทีนี้แหละครับ และท่านก็ได้เป็นคนดี ทำงานจน นาทีสุดท้าย ทั้งที่ท่านไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเลยครับ แต่ว่าผมจำได้ว่าได้คุยกับท่าน วันที่มารับรางวัล เพราะว่าเราเชื่อว่าคนที่เสียสละ ทุ่มเท ไม่หวังผลตอบแทนแน่นอน เพราะว่าความเสี่ยงนั้นหมายถึงชีวิตจริงๆ
เป็นรูปธรรมไม่ได้ แต่วันนี้นะครับเห็นได้ชัดแล้วนะครับว่าเป็นรูปธรรมได้สำหรับความดีที่ได้ทำขึ้นมานะครับ
ค่ะเราขอแสดงความยินดีกับ
ครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะก็ถือว่าน้องๆทั้ง4คนนะคะน่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องนะคะในการ